เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆนะครับ รีโนเวทให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นบ้านไม้ทรงไทยประยุกต์นะครับ รีโนเวทให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ พร้อมเข้าอยู่บรรยากาศดีๆครับ แปลงนี้ เนื้อที่ถึง สามร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาเลยนะครับ เกือบหนึ่งไร่เลยนะครับ รายละเอียดนะครับ เป็นบ้านสวนพร้อมปลูกทุเรียนไว้นะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ มีมังคุดหลังบ้านนะครับ ขุดสระให้พร้อมครับ ทำเลสวยงาม มีทุเรียน สิบสอง ต้น มังคุดและพืชต่างๆอีกมากมายนะครับ ติดกับลำธารนะครับ ตัวที่ดินติดกับลำธารธรรมชาติด้วยครับ มีน้ำให้ใช้ทำสวนได้ครับ ที่ดินติดถนนคอนกรีตครับ ถมสูงน้ำไม่ท่วมแน่นอน มีสวนหย่อมหน้าบ้าน ตัวบ้านมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ แบบกว้างๆกันเลย ตัวบ้านสภาพดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ และยังใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอีกหลายที่เลยนะครับ อาทิเช่น ทะเลแหลมแม่พิมพ์นะครับ อ่าวไข่ อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับ วัดบุนนาค โรงเรียนวัดบุนนาค สถานีอนามัยนะครับ จากถนนสุขุมวิทเส้น สามสามหนึ่ง เพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ พิกัดนะครับ อยู่วัดบุนนาคนะครับ ตำบลชากโดน อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ ทั้งหมดนี้ราคาเพียง สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ บ้านไม้สภาพดีนะครับ พร้อมกับสวนเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าอยู่นะครับ แปลงนี้พื้นที่กว้างๆครับ เกือบหนึ่งไร่เลยครับ ขาดอีก ห้า ตารางวา รีโนเวทให้พร้อมอยู่เลยครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับ พื้นที่สวนนะครับ ด้านท้ายมีสระในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วตัวพื้นที่ก็ติดกับสวนธรรมชาตินะครับ ติดลำธารธรรมชาติท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ